การทำให้แฟนเอาใจคุณโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งไล่ตาม จำไว้ว่าคนถูกใจนะครับทำอะไรก็ไม่ผิด สมองมนุษย์มักเลือกสิ่งที่ตนเองถูกใจมาก่อน สิ่งที่ถูกต้องเสมอ มันจะมีสามวิธีครับทำให้สมองรู้สึกว่าเราคือคนที่อบอุ่นที่สุดหนึ่งครับ คือการที่คุณเป็นคน จำวันสำคัญ ได้ทุกวันไม่เคยลืม เพราะคนเหล่านั้นจะรู้สึกว่าเราเป็นคนใส่ใจเขาและเขาจะรู้สึกพิเศษกับเราโดยอัตโนมัติ สองครับคือการกอด มันจะทำให้อีกฝ่ายหลั่งสารที่เราเรียกว่าออกซิโทซินคือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน สามครับคือการ รับฟังการระบายโดยไม่ขัด อันนี้คนส่วนใหญ่ผิดพลาดนะครับเวลาคุยกับแฟน จำไว้นะครับคนส่วนใหญ่เวลาระบายเขาแค่อยากให้คุณเข้าใจ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ